สวัสดีครับผม วันนี้ร้านอาณาจักรกางเกงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นยีน3ส่วนผู้หญิงนะครับ ยีน4ส่วนนะยีน4ส่วนผู้หญิง งานตัวนี้ผมเปิดกิฟต์นะครับ เปิดกิฟต์ตัวใหม่ นะครับ คุณภาพดีกว่าเดิม ในเรื่องของไซส์งานใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่าเดิม มีสำหรับคนที่ขายสินค้า big size นะครับ ให้กับกลุ่มลูกค้าของตัวเองเนี่ย เรามีตัวเลือกให้อีกหนึ่งงานนะครับ กางเกงยีน4ส่วนนะครับ งานจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ทางร้านขายส่งอยู่ที่ตัวละ35 บาท rate ส่งที่100ตัวเหมือนเดิมนะครับ rate เหมือนเดิมราคาเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มมาก็คือคุณภาพของสินค้าแล้วก็เรื่องของไซส์นะครับ ในเรื่องของไซส์จะเริ่มต้นจากเอว28 ถึงประมาณ 40 42 ได้เลยนะครับ
อันนั้น50
จะจัดรวมๆกันไปนะครับ ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่ตัวละ35 บาทนะครับ เดี๋ยวผมโชว์สินค้าให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ กางเกงยีน4ส่วนผู้หญิงนะครับ ลูกค้าทักมาใน Line แอดมาใน Line เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ แล้วทีเนี้ยมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือแคปวิดีโอกลับมากับสอบถามกับแอดมินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับ เป็น4ส่วนผู้หญิงนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เอาไปขายทำกำไรกันได้เลยนะครับ ที่กำลังมองหาสินค้าประมาณนี้นะครับ ปลายขาจะเป็นเย็บพับนะครับ เนี่ยปลายขาจะเย็บพับ พับนอกนะครับ ของผู้หญิงปลายขาจะพับนอก งานจะสวยทางร้านจะคัดสินค้าก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ คัดเอาคุณภาพสวยๆไปขายนะครับ ดูงานในสต็อกจะประมาณนี้นะครับ สินค้า แน่นสต็อกเลยนะครับ เตรียมไว้สำหรับลูกค้านะครับ มีหลายคนทักเข้ามาอยากได้ big size อยากได้ไซส์ใหญ่นะครับ ที่จะเอาไปขายนะครับ มันจะมีกลุ่มแม่ค้าที่ขายเฉพาะ big size นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สินค้าประเภทกางเกงยีนนะครับ ที่ อยู่ในท้องตลาดเนี่ยขายดีนะครับ ตัวนี้จะประมาณเอว28เอวจะจัดรวมๆกันไปนะครับใน100ตัวนะครับ ลูกค้า ก่อนจัดส่งเราจะคัดคุณภาพให้ก่อนนะครับ คัดคุณภาพ ดูงานให้ก่อนนะครับ ราคาเดิมนะครับ แต่คุณภาพสินค้าผมมอง สวยกว่าเดิมนะครับ สวยกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของไซส์จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ล็อตที่แล้วผมจะใช้กางเกงญี่ปุ่นมาตัดนะครับเอวค่อนข้างจะเล็กหน่อย เอวจะใหญ่ขึ้นนะครับเอวจะใหญ่ขึ้น โอเคครับ